สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีซี่หลักพี่น้องสู่คนครับพี่น้องในประเทศหรือต่างประเทศเพียงเนาะป๋าตุ้ยพาลุยครับ เข้ามาใส่เบ็ดครับผมมือนี้ครับแต่มือนี้ผมเปลี่ยนเงียนะครับเด้อ <laughs> เป็นเงียขี้เดียนหายากยากครับผมตอนนี้ครับ
เรียนยามแลง
แม่นครับ <laughs> อึดแห้ง ผมอยากได้ปลาดุกไปลาบนะครับผมกินกับดอกผักกระเดานะครับเนาะ ไปลุยเลยครับห้องห้องหมองเก้านี่แหละครับผมเปลี่ยนเงียเพื่อนมือนี้ปกติใส่เงียปูนะครับเนาะ ไปลุยเลยครับ ลองเบิ่งหอดแล้วมึงไม้เอาเติมกกตาลนี่ละ ไปนี่เลย มือผมใส่เบ็ดสายสันนะครับเด้อเป็นใส่สายสันมือนี้ครับผม เบอร์17ครับผมสลามดำใส่ปลาดุกครับผม
หมานเด้อติ
มันมาเด้อจะอยู่ทางเด้อ ลูกหลานมาขอปลาดุกไงไปปนไปลาบ ให้มันมัน นี่ มือใช้โดนเลยครับผมเงี้ยขี้เดียนนี่ครับ ลองเบิ้ง เสียบแน่นๆครับผมมาเดี๋ยวแล้วครับพูด ใส่เพิ่งเตื้องหมดแล้วครับหมายเฮา
มันหมานเด้อ
มันหมาเด้อ
ใส่เบ็ดหลายบ่แม่
<laughs> ว้าที่หลังครับผม ใส่หลายดอก ที่เดียนนิดหน่อย
เมื่อย
โอ้ย โอ้ย เบ็ดเขาเจ้าคน
มันบ่ถอด มีปลาบ่
อืม
ของหมอเก่าให้เลยติ
เรียบร้อยครับผม หลังสามมาใส่นี่ละ ขี้เหรียญนี่ตัวใหญ่นะครับผม
แต่ว่าหายาก
หายากอีหลีครับ มันอึดเหรอ เดี๋ยวใส่เบิ่งเป็นหลังสุดท้ายนะครับเนาะ เดี๋ยวจะมาลุ้นมายามกันครับมันสิหมานบ่
ว่ายังกลับมา
แม่นยามตัดนี่ละ ใส่แล้วกันครับผม ปลาดุกไปลาบ ไป ขอแจ้งครับผมจะมาลุ้นมายามกันนะครับเนาะ วันนี้เสียงปลาดินครับมองนี่แม่นบ่
ใส่มาได้จักหลัง
ที่หลัง
สี่หลัง
มันกินที่เสียงหันนี่เสียงปลากิน โอ้แม่น บ่ได้ถือ กินอยู่ที่บ่ถือ เดี๋ยวรอมันกินก่อน จะพามากวนเพิ่นครับผม <laughs> ครับผมหลังสุดท้ายแล้วครับ สุดปลาพักตบครับผม โอ้ส่วนเสียงสนุวาวครับผมพุ่นนะ ดื้อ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 อยู่พุ่น นอนทงฟังเสียงสนุวาวแล้วครับผมงามนี่ ขับกล้องขับกล้อม ขับกล้อมยามนอนแหละครับไปลุ้นมาครับที่นี่ ยามกลับครับไปหมานบ่
ใส่บ่เบิดเนาะ
นี่ครับเบ็ด
มาหาหลัง
ผมหมด แง่ <laughs> มันสุดเลย พอละซ้ำนี่
มันหมันกับหมันเลยติ
ยามกลับผมมีหยังแก้ตัวครับผมท่านนี่กินอยู่ มื้อเช้านะครับผมจะลุ้นมายามกันนะครับเนาะไป แต่ว่ามายามจะเช้าเลยครับผม สวัสดียามเช้าครับ
สวัสดีมาเช้าจ้า
ยามเบ็ดครับผมเบ็ดเงี้ยขี้เดียนเฮาเมื่อคืนยางกลับมาผมมีจักตัวเลยครับ
เมื่อเลย
เมื่อเลย
<laughs>
มาลุ้นมาครับผมเช้าเนี่ยครับหมานวะ จะได้ไปลาบบ่ครับปลาดุก
เล่นปลาดุกมันบ่
นี่ปลาดุก ปูไปที่นี่เราเพียง เอ้า นี่ใส่ระเบ็ดเฮา ใส่เสืออยู่ อาการเหลือเกินก็ไม่อ๋อวิ่งเลย เก่า
เป็นธนูวาว
สนุกว้าวดื้อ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 ครับผม
วาวปลาตุ๋ยบ่ <laughs>
<laughs>
แม่นบ่
แม่นครับผมพูด แลนไปหมู่บ้านนะครับ ว้าว แต่แล้วก็ว่าใส่เบ็ด หลังหนาที่เป็นขั้นเปียกๆหนาเท่านี่ หยังเปียกหยัง นี่ คือซื่อๆอยู่คือบ่ตี
เปียกอยู่เด้
เปียกอยู่เนาะ
โอ้ระวังเด้อมันถือน้ำหมอก
เปียกน้ำหมอกคือว่านั่นบ่ <laughs> ดูว่าก็ดีใจตัวนี่โอ้ย
โอ้ยดอดดีเลย
หลังหนาเนี่ยว่าแม่นแล้วนะครับผมนี่หลังนี่ ขั้นเปียกๆอีกเหรอ
เปียกละ
นี่ เปียกน้ำหมอกคือเปียกอย่างนี้นี่ครับผมนี่
เจ็ดตัวกันเด้อติ
นี่ไงนี่ เอ้าคือบ่ตี
เปียกอีหลีตัวละตัวนี้
เปียกยังวะ ขั้นปลาถือคือบ่ตีเอา โอ้นี่นี่นี่ติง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  ปลาดุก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 มุ้ย ปลาดุกปลาดุก อุ้ย มาแล้วมาแล้วต้องไปใกล้ โอ้ยตัวงามเลยครับผม
บ่ได้เจอกันโดน
นี่ ครับโอ้ย คุ้มเลยครับผมคุ้มละ ค่อยๆปลดครับผมค่อยจับ อันตรายเลยครับผมปลาดุกนี่ ใจเย็นๆนี่ครับ ถือ ซ้ำหมดเลย เฮ้ย ได้รับผักกระเดาแล้ว ผักกระเดาพ่วงเป็นดอกนะครับเด้อช่วงนี้ครับ ดอกผักกระเดา นี่หนึ่งแต้มแล้วครับผม ไปดูนี่ครับผม
นี่แหละ
โอ้ดีใจดีใจครับผมดีใจ
เพิ่นไถกบเฟืองบ่ได้
แม่นครับ ให้เฟื่องไว้ เป็นปุ๋ย
ได้จักหลังยามมาได้จักหลัง บ่ทันหลายเนาะ มื้อคืนเราใส่บ่เบิดเนาะเหลือหาหลัง
แม่น เจ็ดหลังนะครับผม
หลังที่เจ็ด
หลังที่เจ็ด
ถือบ่
ยังอยู่เป็นนิดๆอยู่
ใครอยู่เพิ่นยังอยู่เนาะ นี่ว่าปลาตุ้ยแล้วบ่เห็นดอกสีแดงๆ <laughs> สีแดง สีแดง มันมายัง
ยังอยู่ครับผมเพิ่งในแต้มเดียวครับผม
ได้ลาบแล้วล่ะติ
ได้ลาบเลยละทีนี้ก็ได้ห้องถุงแล้วครับตัวหนึ่ง ดีใจนะครับ <laughs> เบ็ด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 มาหลายตัวเดียวนะมึง ใส่แล้วบ่กูเอามาหมานบ่ครับผมเบ็ดมือนี่ครับ
จนขึ้นเนาะ
สุดคือสนิมเมื่อละครับผม บ่กูเลย สงสัยบ่หมานเอาถิ่มเลย
ยักษ์ใหญ่จนขึ้น
เบ็ดบ่หมาน เต็มอยู่ ไม่ใช่หมดเนาะป่าเนาะคือเป็นซีรีส์อยู่แต่เนาะ
บ่มีอาการเลยมาแนมไป
ไม่มิดไม่ม่อยเลย โอ้
มาลงปนเสย
<laughs> อันนี้ถือบ่ถือจมไปนำกันหมดเลย
เบ็ดก็ได้ติ
แน่โมโหเลย
ใช่จมบ่ หรือปลาดึงไป
จักทีนี่ โอ้ยหยังเลย น่ะ ใส่จมมันน้ำมันขึ้นบ่ฮะ มันขึ้นน้ำมันขึ้นเนาะมันน้ำออกบ่อเลยครับ คล้อง น้ำออกบ่อ คือน้ำขึ้น
ใกล้สุดแล้วบ่
ใกล้ถึงหมดแล้วครับผมเหลืออยู่3หลังครับ3หลังก็มีความหวังดอกสิหมดบ่มีเห็นปีงเห็นเนี้ย มันหมดแล้วบ่ปลาคือจังได๋ บ่หมดดอกตีปลาในน้ำเนาะ มันบ่กินเบ็ด เปลี่ยนเงียเพิ่นใหม่บ่ เดี๋ยวสิลองเงียสูตรใหม่กับผมรอบหน้าครับ ผมสิพาไปใส่ฟังพุ่น ฟังนี่คนใส่ดู
จนแปลนเบิดล่ะ
แม่น มันลึงเบ็ดลึงขอหมดแล้วครับผม หลังสุดท้ายเฮา มีหยังเลย ซื่อๆอยู่ แล้วแล้วล่ะแต่ตัวนึงก็ดีแล้วครับผม
พอได้ลาบเนาะ
ค่อยลาบครับ เพิ่นบ่ให้หลายปานใดตัวเดียวครับผม แต่ดีคือกัน เดี๋ยวผมถึงมาใส่ใหม่นะครับเนาะ นี่แหละมันบ่ได้ แต่ตัวนึงก็ถือว่าพอได้อยากได้กินเนาะครับเนาะนี่ครับผมแล้วแล้วยามเพชรเฮา นี่มาแต้มหนึ่ง ลาบปีนะครับผม ใส่น้ำที่ได้หลายเอาครับนี่ ใส่ขวดได้หลายแน่น้อยนึงเป็นตัวครับผม ลาบกับ ไอ้ดอกผักกระเดานะครับเนาะหน้านี่กินผักกระเดา แซ่บเพื่อจะมาขมดอกละวะ <laughs> หาอยากหากินคือว่าล่ะครับ มือได้หลายก็มีมือพอได้กินก็มีนี่ครับ ซ้ำนี่คือว่าผมก็หมาแล้วล่ะมีความสุขแล้วซ้ำนี่ครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมที่เอามาชิมชิมจบขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงแค่นี้ผมสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
คลิปหน้าพบกันไหมครับ
เจอกันใหม่จ้า
พากับผม FC ทุกคนเป็นกีฬาบดูน้ำผมครับ ลาบตัวเดียวนี่ละมีหน่อยก็แบ่งกันกินครับ <laughs> ไป